ขี้เปียกเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะมี แต่ถ้าดูแลไม่ดีอันตรายกว่าที่คิดนะคะ อย่ามองข้ามสเมกมาในผู้ชาย เพราะถ้าดูแลทำความสะอาดไม่ถูกวิธี อาจเสี่ยงโรคติดต่อทางพสพได้ค่ะ สเมกมาเป็นคราบไขมันหรือเซลล์ผิวหนังที่ตายไปแล้ว และเมือกค่ะ มักจะไปสะสมอยู่บริเวณปลายน้องชาย อยู่ใต้หนังหุ้มปลาย หากทำความสะอาดตรงนั้นไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็น ระคายเคือง เกิดการอักเสบ เพิ่มความเสี่ยงติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรีย และที่สำคัญมากเป็นสาเหตุของการติดเชื้อ HPV มีการศึกษาว่าผิวหนังปลายของน้องชาย เป็นแหล่งที่อยู่ของเชื้อ HPV ถึง 10% อีกทั้งยังเสี่ยงเป็นมะองคชาตในระยะยาวค่ะ แล้วจะต้องดูแลอย่างไรดี วันนี้ป๊อปจะมาเล่าให้ฟังค่ะ 1. ควรที่จะล้างทำความสะอาดทุกๆวัน โดยถลกหนังหุ้มปลายลงค่ะ 2. ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างเฉพาะจุด 3. หลีกเลี่ยงการใช้สบู่แรงๆ เพราะอาจจะทำให้ผิวแห้งแตกและเสี่ยงติดเชื้อได้ง่าย ป๊อปขอแนะนำบอนวอชตัวช่วยล้างจุดซ่อนเร้นสำหรับคุณผู้ชาย เขาช่วยยับยั้งการติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา กลิ่นหอมสะอาดแบบแมนๆ อ่อนโยน ไม่ทำลายสมดุลผิวค่ะ ทำความสะอาดทุกวันเท่ากับลดความเสี่ยงโรคติดต่อได้จริง เริ่มจากการดูแลตัวเองง่ายๆ แล้วจะมั่นใจได้ทุกสถานการณ์นะคะ